And twice as shiny. This one's for all you rock and rollers, all you crash queens and motor babies. Listen up! The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise!
สวัสดีครับ ผมมา จากรายการ i7 Club นะครับ ก็วันนี้นะครับนำท่านสู่น้ำตกห้วยขมิ้นนะครับตอนนี้เราเดินมาอยู่ประมาณ 200 เมตรอยู่เลยนะครับ จริงๆสูงสุดมันอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลนะครับ แล้วก็
เหมือนเคยมาแล้วอ่ะ
น้ำตกก็เท่าที่ดูครับใสมากครับ เนี่ยฮะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆครับจนกว่าเวลาเขาจะหมดนะครับ เขาให้เวลาทางคณะทัวร์นะครับ ประมาณ2 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ทางก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะครับไปเรื่อยๆนะครับที่คุณมอสปฏิภาณมาร่วมรายการครับเป็นไงครับเพิ่งคลอดลูก เพิ่งมีลูกออกมาใหม่ๆนะครับ ตกลูกเป็นตัวแรก แล้วก็ดารารับเชิญอีกคนนึงนะครับ เธอกำลังดังเลยฮะคนนี้ ครับ คือตอนนี้
กำลังดังค่ะ เป็นพลุค่ะ
แถบรัชดานี่จองตัวกันเต็มนะครับผม
ชัทลีนเหรอ
จองพื้นนะ
เรามาสือฟืน
หุย
ค่าตัว5 บาท 10 บาทนะครับ งานวัดเธอก็รับ หรือว่างานแห่พระป่างานบวชอะไรนะฮะไปฟรีขอให้ได้กิน
พ่อป่าทอดกฐินนะ
ขอให้ได้กินข้าวแล้วห่อกลับ
ไอ้บ้า
โอ้ย action
ครับเนี่ยครับ ท่านผู้ชมถ้าดูจากด้านหลังผมนะครับ เป็นน้ำตกขั้นที่ 4ครับ ที่เราเดินมาเนี่ย ระยะทางประมาณกิโลนึงได้ผ่านขั้นที่ 1ขั้นที่ 4สังเกตว่าถ้ามองด้านหลังเนี่ยท่านเนี่ยจะ มีการกางเต็นท์อยู่ครับมันจะเป็นทุ่งโล่งๆใช่ครับ
คือเขาก็ขับรถขึ้นมาได้ เราไม่รู้
เราไม่รู้ฮะแต่ถ้ามองจากวิวนี้คือจะนี้สวยที่สุดครับ
ผมว่าไม่สวยนะ
สายชั้น 3เพราะชั้น 3เนี่ย มันมีแค่หน้าผาเดียว นี่บรรยากาศธรรมชาติ อ๋อครับนี่ก็เป็นภาพสุดท้ายนะครับที่เราเห็นสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เป็นมุมมองจากวิวของน้ำตกชั้นที่ 4นะครับน้ำตก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลานสำหรับ คนที่มาพักนะครับกางเต็นท์นะครับแล้วก็ถ้ามองไปไกลๆลิบๆนะครับจะเห็นอ่าวที่เราจอดเรือที่เรานั่งมาขึ้นที่เกาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลานจอดเรือเป็นเราจะทิ้งภาพตรงนี้นะครับภาพประทับใจตรงนี้ครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เคยมานะครับแล้วก็เซลล์วอเตอร์นะครับบางท่านที่ อยากจะไปแล้วก็จะแนะนำให้นะครับกับแพชาวดงนะครับวันนี้นะครับทางอาเซียนขับและทีมงานนะครับ มีความสุขมากแล้วก็ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ไอ้หนูถือเร็วหน่อย
หนาวมาก ปากสั่นอีก 15 นาทีถึงจุดหมาย
ตอนนี้จะไปไหนอะครับ
ตอนนี้จะไปถึงแพชาวดง ผู้คุมเรือบอกว่าใช้เวลาอีก 15 นาที เราต้องกลั้นใจให้ถึง สัมภาษณ์กับลูกเรือ ลูกเรือ เป็นคนนำมา นำทางมา อีกนานแค่ไหนคะ
อ๋อไม่นานนะครับพี่ก็บอกว่าไม่นานครับเดี๋ยวเราจะไปแล้วพี่จะเห็นโค้งนายครับก็โค้งโค้งนะคะเสร็จแล้วถ้าพี่เห็นทางซ้ายมือพี่เขาจะโค้งไปซ้ายมือ
ปกติ คือถ้าเห็นโค้งให้โค้ง
ให้โค้งครับประมาณสาม โค้งก็ไม่ถึงครับ
แล้วที่นี่เปิดไหมคะ
ก็ทั้งวันนะครับ
พี่มาเปิดไหม
เนี่ยเปิดตลอดแล้วครับพี่ก็บอกว่าบรรยากาศดีที่สุด
แต่วันนี้
สัปดาห์ที่แล้ว12 องศาครับ
เอาเป็นว่าอีกสักโค้งข้างหน้าเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ จบการรายงานค่ะทวีรัตน์ถ่ายภาพวนิดารายงาน
ไม่ไปเหรอ
But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ไปสู่กัญชา
รักษาดวงตา
เป็นตัวแทนความมืด ชีวิต ตัวแทนทุกท่านที่เมตตาช่วยนำความเรื่องเพลงสู่ฟังบทเพลงร้องเมื่อแห่งความหมายต้องร้องไปไม่ยังแต่จังหวะร้องเพลงไม่คายมันก็ยังมีคนที่เข้าใจแต่จังหวะร้องเพลงไม่คายฟังมันก็ยังมีคนที่เข้าใจแต่จังหวะร้องเพลงไม่คายฟังมันก็ยังมีคนที่เข้าใจ
ลงทะเลบันเรื่องราวทะเลริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่งใต้ทะเลเคยมีปะการังแต่เขาทางใต้มาแต่เพื่อใจคนในทะเลมีหอยปลาบูปะการังเป็นที่อยู่ที่ ทะเลสุขคนสุขสุดแดนดินทะเลที่คนเราเราดา ทะเลก็มีชีวิตทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหมไปเราไปเราดูปะการัง ลมทะเลพัดว่าเขามาเยอะคอยเตือนว่าทะเลโอ้ยใต้ทะเลก็ลงได้ชีวิตเราคนโลกทำไร ทำทะเลให้มันเป็นทะเลเดินทะเลด้วยและรู้ว่าการโลกทะเลก็จะยกผู้ไม่น่าชังโลกมนุษย์ก็จะยังไม่น่าอยู่ ทะเลทะเลทะเล เราไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจไปเที่ยวทะเลกันไหม ดูปะการังทะเลก็มีชีวิตทะเลก็มีหัวใจผู้ชายผู้ไทยไปเที่ยวหมอนวดกันไหม ดูอะไรกัน